สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาปลูกผัก ในกระถางสไตล์คนเมืองนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ปลูกในกระถางแล้วนะครับแต่ก็จะมีอยู่ ปลูกเป็นบางชนิดนะครับผมก็ปลูกสไตล์คนเมืองแบบเหมือนเดิมแหละครับอันนี้ก็ปลูกใส่ เนาะใส่แปลงครับผมก็คือแปลงแบบ ทำอย่างนี้แหละ ก็ยังเป็นแบบสไตล์เมืองอยู่ ถ้าเป็นแปลงปลูกแบบ ทั่วไปเขาก็จะยกแปลงขึ้นมาเลยนะครับก็ไม่ค่อยทำแบบปราณีตขนาดนี้อันนี้ก็ทำแบบปราณีตเน้นสวยงามนะครับผม สนองนี้ตัวเองครับผมคลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอการปลูกสลัดมิกซ์นะครับสลัดมิกซ์ก็ก็คืออ่า มันจะ mix หลายๆชนิดมารวมกันนะครับอันนี้เขาเรียกสลัดมิกซ์ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นใบแบบสีแดงสีเขียวมา match กันอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผิดคาดมันก็จะมีทั้ง red cos อันนี้น่าจะเป็น red bow อันนี้ก็เป็น green อ่า green oak ครับก็จะมี green bow ด้วยแล้วก็เป็น red coral นะครับมีทุกอย่างเลยใน ในในแปลงเดียวนะครับแต่มันก็จะแยกเป็นสีแดงกับสีเขียวแค่นั้นเนาะ เดี๋ยวผมจะพาดูแปลงนะครับผมครับจากนี้ก็เราก็จะไปดูวิธีการปลูกนะครับผม ว่าจะยากง่ายยังไงมันก็เหมือนสลัดทั่วไปแหละครับแต่ มัน มันก็มีหลายชนิดนะเนาะโอเคครับไปดูกันนะครับครับผมเราก็จะมาดูการเพาะสลัดมิกกันนะครับเริ่มต้นเลยนะครับอุปกรณ์ผมก็จะมีนะครับเป็นถาดเพาะกล้านะครับหรือว่าใครไม่เพาะในปริมาณมากนะครับก็สามารถเพาะใส่พวกกระป๋องพวกอะไรเล็กๆก็ได้นะครับผมใส่ถ้วยใส่อะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นดินพีชมอสนะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสหน่อยนะครับเพราะว่าใช้ Action Cam ถ่ายเนาะไม่เหมือนกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่ผมเคยใช้ถ่ายนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็คือเมล็ดสลัดมิกนะครับเดี๋ยวให้ดู ผมใช้ของอันนี้เลยนะครับของเจียไตเลย ลองดูว่าจะยังไงนะครับ นี่เม็ดสลัดมิกซ์ ไม่รู้มันก็จะเป็นรูปประมาณนี้แหละสลัดมิกซ์ เห็นไหม ก็จะเป็นทั้งสีแดงสีเขียวนะครับก็ mix mix กันมานั่นแหละ <laughs> อันนี้ผมจะเพาะแบบไม่ได้แช่น้ำอุ่นหรือว่าอะไรเลยนะครับไม่ได้แช่น้ำเลยก็คือโรยลงไปเลย ครับผมนี่ฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวผมโรยลงฝั่งนี้ผมจะแบ่ง แบ่งอ่าเพาะหลายๆพันธุ์นะครับหลายๆชนิดนะครับพอดีก็เลยใช้ถาดใหญ่ทีเดียวเลยนะครับท่านไหนที่มีถ้วยเล็กๆเพาะประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมล็ดเนี่ยก็ได้นะครับไม่ต้องใช้อ่าภาชนะที่มันใหญ่ นี่คือเมล็ดนะครับก็โรยลงไปเลยครับ แต่ก่อนมีแช่น้งแช่น้ำนะครับทุกวันนี้ก็ โรยเลยนะครับ <laughs> สำหรับใครที่เพิ่งเข้าไปดูคลิปอ่า ตอนที่ผมทำใหม่ๆนะครับขั้นตอนมันอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ช่วงหลังๆมาก็คือลดขั้นตอนลงแล้วนะครับก็เป็นคลิปที่อัปเดตมาจาก อ่าคลิปอันนั้นนะครับประสบการณ์มันก็ เพิ่มขึ้นนะครับก็รู้อะไรมากขึ้นวิธีการก็เลยอาจจะเปลี่ยนหน่อยนะครับผมแต่ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับ เสียงรถเสียงลาอาจจะเยอะนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างถนน แล้วก็ไม่ได้ใช้ไมค์ อ่าติดปกเสื้อนะครับ ก็ใช้เป็นไมค์ในกล้องเลยก็ อาจจะเสียงดังหน่อย โอเคครับโรยอย่างนี้เลย โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยครับสำหรับหนึ่งแปลงนะครับ หนึ่งถุงเลยสำหรับหนึ่งแปลง ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ขอให้เป็นอ่าสลัดมิก แล้วก็ผมจะพรมด้วยน้ำนะครับ พรมน้ำให้ พรมน้ำให้เปียกชุ่มนะครับ หรือว่าถ้าใครมีอาจจะกลัวปัญหาเรื่องของเชื้อราเวลาต้นกล้าเรางอกมาแล้วโดนเชื้อรากินนะครับ ก็สามารถ อ่าเอาเมล็ดนะครับ ไปแช่น้ำไตรโคเดอร์มาก่อนได้นะครับ แต่อันนี้ผม ไม่ค่อยจะกังวลเรื่องเชื้อราเท่าไหร่นะครับ ครับ ก็พรมน้ำลงให้เปียกเลยนะครับ แนะนำให้ใช้ฟอกกี้หรือว่าใช้ หัวสเปรย์นะครับ ในการพรมน้ำนะครับ เพื่อที่ว่าเมล็ดเราจะได้ไม่กระชอกนะครับโอเคพรมน้ำนะครับ แล้วก็เอาไว้ใต้สแลนพรมน้ำทุกวันเช้าเย็นเลยนะครับ เอาไว้ใต้สแลนก่อนเนาะ เราจะใช้ระยะเวลาในการเพาะตรงนี้ครับ ประมาณสิบห้าวันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ากี่วันเขาจะงอกเมล็ดจะงอกดีหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับผม ครับผมนี่ก็คือสลัดมิกนะครับ งอกแล้วครับผม อันนี้เพาะไว้สองวันนะครับ งอกขึ้นมาแล้ว เนาะกล้องมันซูมไม่ได้นะครับ มันจะไม่โฟกัส <laughs> ว่าเป็นกล้อง Action Cam นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ อันนี้จะงอกออกมาประมาณสองใบนะครับ ติดมาสองใบเห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าใบเลี้ยงนะครับ ใบเลี้ยงสองใบเนาะ เดี๋ยว รอให้เขางอก อ่า แตกใบเลี้ยงทุกเมล็ดก่อนนะครับ นี่บางเมล็ดก็ยังไม่แตกใบเลี้ยงแต่งอกรากมาแล้วขาวๆนะครับผม เนาะเดี๋ยวให้รอให้เขาแตกใบเลี้ยงก่อนเดี๋ยวก็จะ จับแยกกล้านะครับผมลงในถาดเพาะกล้าอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมเราก็จะมาย้ายกล้าเจ้าอ่าสลัดมิกซ์กันนะครับ ก่อนที่เราจะย้ายนะครับ เราต้องรดน้ำให้เปียกชุ่มก่อนนะครับ เพื่อเวลาที่เราถอนกล้าขึ้นมาเนี่ย รากจะได้ไม่ขาดนะครับ เอาให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็ ตรงถาดเพาะกล้าเราด้วยนะครับ โอเคนะครับ อุปกรณ์ในการย้ายผมก็จะใช้เป็นไม้นะครับ ไม้ลูกชิ้นหรือไม้อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ถาดเพาะกล้าใส่ดินพีชมอส อันนี้จะเป็นถาดเพาะกล้าสองร้อยหลุมนะครับ เนาะหาซื้อได้ถาดละประมาณยี่สิบบาท หรือว่ายี่สิบกว่าบาทไม่เกินนี้นะครับแล้วแต่ร้านครับผมก่อนอื่นนะครับก็ เอาไม้เนี่ยครับงัดงัดรากออกมานะครับ แค่เงียบเงียบงัดงัดออกมาเนาะนี่แล้วก็ดึงมาเลยครับจะได้ประมาณนี้ นี่ครับแล้วเราก็ เจาะรูตรงนี้แล้วก็เอายัดลงไปเลยครับ อันนี้เป็นกล้าสลัด มิกซ์ อายุ อ่าผมเพาะเมื่อวันอาทิตย์วันนี้ก็ วันพฤหัสอายุประมาณอ่า สี่วันครับนี่ สี่ห้าวันเนี่ยครับ เนาะถือว่าโตเร็วมากๆครับงอกแล้วก็พรึบเลยทีเดียว ก็จะถอนเลยนะครับ ทำไมเราต้องย้ายกล้าใช่ไหมครับสาเหตุที่ย้ายกล้าคือไม่ให้เขาแออัดกันอยู่ในถาดเพราะ ตรงนี้มากเกินไปนะครับเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้สมบูรณ์นะครับ เราต้องแยกกล้าออกมาแล้วก็การที่เราจะเอาไปปลูกเนี่ยจะง่ายนะครับครับก็งานงานขึ้นมานิดนึง แล้วก็ทิ่มลงไปเลย ทำเป็นรูนะครับแล้วก็ทิ่มลงไป แค่นี้เองนะครับ นี่สังเกตได้ว่ากล้าจะไม่ยืดนะครับถ้ากล้าของท่านไหนยืดนะครับแสดงว่าแสงอาจจะน้อยครับแสงไม่พออันนี้ผมเอาไว้ใต้สแลนแบบโดนแสงเต็มวันเลยนะครับผม เนาะแค่พางสแลนรดน้ำเช้าเย็นแค่นั้นเองครับผม กล้าเราจะได้ไม่ยืดนะครับกล้าเราจะได้สวยๆ แข็งแรงแข็งแรงนะครับแต่ถ้า ยืดแล้วสามารถปลูกต่อได้ไหมก็สามารถปลูกต่อได้นะครับแต่ลำต้นเขาทรงเขาแล้วก็ความแข็งแรงน่ะ จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ โอเคประมาณนี้กล้าอายุประมาณห้าวันเองนะครับเนี่ย เนาะ ผมก็ยังแปลกอยู่ว่าทำไมมันโตเร็วจัง <laughs> ครับผมสลัดมิกนะครับหลังจากการย้ายกล้าได้หนึ่งวันเนาะ เนี่ยครับ ย้ายกล้าได้หนึ่งวันก็เริ่มตั้งตัวได้แล้วนะครับดูกล้าแข็งแรง เพราะว่า ดูกล้าก็แข็งแรงนะครับอันนี้โดนฝนไปนะครับเมื่อวานนี้เห็นไหม <laughs> โดนฝนไปครับ เอาเข้าร่มไม่ทันเนาะอันนี้ก็เอาไว้ใต้สแลน ครับก็จะมีน้ำเซาะบ้างมีอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าต้นกล้าเราแข็งแรงก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องพวกนี้มาก เนาะอันนี้รดน้ำเช้าเย็นนะครับถ้ามีฮอร์โมนพวกนมสดถั่วเหลืองพวกอะไรเนี่ยสามารถเอามารดได้นะครับเอ้ยไม่ รดก็ได้ฉีดพ่นก็ได้เนาะ ครับผมเดี๋ยว รออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับก็จะครบสิบสี่วันพอดีผมก็จะ แยกกล้าลงปลูกเลยครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นแปลงนะครับที่จะมาลงสลัดมิกนะครับอันนี้ก็คือกล้าสลัดสลัดมิกของเรานะครับอายุสิบห้าวันก็สังเกตได้จากมันจะมีทั้งสีแดงและสีเขียวนะครับวันนี้ก็จะมีเพื่อนๆมาช่วยด้วยนะครับ มานั่งดูนะครับ นั่งฝอยกันเนาะหลังเลิกงาน อันนี้ก็คือแปลงที่กำลังเตรียมถากหญ้าถากอะไรแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ดินนะครับอันนี้ผมลงแปลงนะถ้าใครไม่มีแปลงก็สามารถ ลงกระถางได้ส่วนอ่า การปรุงดินนะครับก็ปรุงแล้วแต่จะปรุงยังไงนะครับแต่อันนี้เป็นสูตรของผมเนาะเป็น เค้กอ้อยนั่นแหละครับผม ก่อนจะปลูกก็ควรจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ตากดินไว้ให้แห้งก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นก้อนอยู่ดินก็จะยังไม่ตีเท่าไหร่แต่ผมจะไม่ไม่ตีแล้วครับเอาเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ รดน้ำแล้วก็สามารถปลูกได้เลยเนาะ โอเคเรามาย้ายกล้ากันนะครับย้ายกล้าลงปลูกนะครับนี่ครับ
เด็กหน่อยสองคนเนี่ยไข่ก่อนแล้วมาแย่นี่ไปกิน
มาใส่
นี่
ข้าวน้ำ
มันจะบริสุทธิ์ก่อนมาบ้างน่าใส่
ดึงอย่างนี้ ครับก็จะได้กล้ามาแบบนี้
บ่ได้ถือเพราะว่าเขาเจอเคสนี้เขาถือ
แล้วก็ ผมจะเอาแค่ประมาณหนึ่งคืบนะครับ
กินเด็ดเคสไม่ใช่ดวงใจก่อน
แล้วมันแต่มัน
อืม อืมมันจะเป็นย้อนกลับ
ครับแล้วก็เอาลงไป
อันนี้แค่มันแจกสาขาย่อย
ครับผม ก็จะมีโซเลเรื่องโควิดนะครับเพราะว่า
อันนี้ไม่ แต่แค่ช่วย
ออก
เออไม่ใช่นี่ช่วย
ออกไปสวอปมาแล้วก็เจอนะครับก็เครียดเป็นธรรมดานะ
ขาดจะไม่ได้เป็นนายกก็เลยเป็นจังซี่
ก็ต้องสู้กับมันต่อไปนะครับ
ก็เป็นแต่อีตนแล้วเด้อมื้อนั้นน่ะ
กาสิถือแบล็คลิสต์กันเลย
เอาถ้าไปเรื่องแบบนี้แล้วไม่มีความ
มื้อนั้นเป็นแต่เดียตนอีหลี
โอเค
รับผิด
เด้
นี่ครับประมาณ
ชอบ
พี่พี่
นี้
เขาก็เอาอีดีละบัดเนาะ
ยามมื้อยามมื้อเช้ายามมื้อแลงอันยามบ่ายพวกข่อยออกแม่นบ่ข่อยกับพ่อแยนอยู่ออกกับอีกากับ
ผมก็จะเอากะกะเอา เนี่ยครับต้องบีบตูดมันอย่างนี้
อีเอออก
แล้วก็ดึงครับจะได้ออกง่ายๆประมาณนี้
มื้อต่อมานายอำเภอเอิ้นมาด่าด่าบักคักเลย
เนี่ยผมเอาหนึ่งคืบ
ด่าบักคักนี่ด่าพ่อแยนนี่ว่าบ่ให้ความร่วมมือ
นี่ครับ
ที่เฮาบอกว่าให้เขามาตรวจก่อนแล้วมันมีอาการออกแล้วนะเมียก็อาการออก
ประมาณนี้ ก็ ปลูกไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นสลัดมิกแล้วไม่ต้องเลือกสีหรอกถ้าจะให้ดีก็ต้อง
ผัวก็อาการออกกันนะ
ก็เลือกสีนะครับถ้าจะเอาสวยงามเนาะ
ที่ว่าประมาณที่
อาจจะสลับสีก็ได้
ผมสิไปว่าอาจจะไป
เป็นแถวเป็นแถวเนาะ
หาเสียจะขอโทษเขาว่า มันกับบ่แม่น
นี่
อ่านะ
เจ้าต้องมีความรับผิดชอบเจ้าต้องไปตรวจให้
ลองแถวสองก็เอา
เออตัว
มั่นใจสิแล้ว
สีนี้มา
เองจะเป็นผู้นำตัวเองก็ต้องมีความรับผิดชอบใช่
เราค่อยไปใช่ไหมเออ
นะครับ
ไหม
แค่นี้คิดไม่ได้เจ้าจะมาเป็นผู้นำเขาบ้าบอ
นี่ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะย้ายให้เสร็จก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะโอเค ง่ายๆย้ายสลัดมิก นี่ครับ ตามนี้เลย
แปะพัก แปะพัก
<laughs> แปะผัก
เอาบ่หดน้ำอีกนี่บัด
เดี๋ยวก็จะลดน้ำอยู่นะครับ
มันต้องให้เปียกๆเลยนะครับคุณพี่จริงๆนะ
โอเคเราก็ต้องลดอีกนะครับ ครับผมก็จะมาดูแปลงที่เราลงสลัดมิกซ์ไว้เมื่อวานนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็ลงไว้แล้วเนาะ ก็แข็งแรงดีนะครับการลงต้นกล้านะครับการย้ายต้นกล้าลงปลูกนะครับเราควรจะ ย้ายตอนเย็นนะครับเพื่อให้เขาได้ตั้งตัวพร้อมที่จะ รับแสงแดดในตอนเช้านะครับถ้าเราลงตอน เช้าเนี่ยครับ เนาะลงตอนเช้าเขาก็จะแดดเผาโดนแดดเผานะครับเหี่ยว ตายได้นะครับผม นี่ครับสลัดมิกซ์ ผมก็จะลงสลับสีกันไปเนาะ สีม่วงกับสีเขียวนะครับสีม่วงอาจจะมองไม่เห็นหน่อยสีอาจจะกลืนนะครับ ในกล้องเนาะ ครับผมนี่ก็เป็นอ่า สลัดมิกซ์นะครับ อายุประมาณยี่สิบห้าวันนะครับ นับตั้งแต่เพาะกล้าเมล็ดนะครับเอาเมล็ดลงเพาะกล้าเลย อ่าอันนี้ผมจะย้าย มาลงปลูกตอนอายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับครบ หลังจาก เอากล้ามาลงปลูกแล้วนะครับถัดไป ห้าถึงเจ็ด วันครับเราก็ต้องมาให้ปุ๋ยคอกรอบแรกนะครับการให้ปุ๋ยเนาะหรือว่าใครไม่ให้ปุ๋ยคอกก็ให้เป็นปุ๋ย น้ำปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับ ตามสูตรของท่านนะครับผมก็จะโรยลงไปเลย ตามร่องนะครับ อย่างนี้ เนาะถ้าเป็นกระถางก็โรยรอบๆนะครับแล้วก็พรวนดิน เนี่ยหรือว่าใครจะใส่น้ำเป็นน้ำหมักขี้วัวน้ำหมักอะไรก็ได้นะครับในการให้ปุ๋ยรอบแรกเนาะ ทุนแรงนะครับอันนี้ใครสนใจสั่งซื้อได้ที่ แมท ดี ไอ วาย นะครับ ก็เป็นการพรวนดินแล้วก็ ผสมปุ๋ยให้เข้ากันในทีเดียวครับ ข้อดีของการพรวนดินนะครับจะให้น้ำนะครับ ซึมลงไปในดินแล้วก็ไปช่วยละลายละลาย <laughs> ละลายละลายปุ๋ยคอกของเราได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้รากเขาดินเขาโปร่งนะครับรากก็เดินได้ดีครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็ ฉีดพ่นฮอร์โมนนะครับรดน้ำเช้าเย็นนะครับ เนาะเราก็มาดูตอนเขาโตกันครับอันนี้ผมจะให้ปุ๋ยเป็น รอบเดียวพอนะครับที่เหลือก็ให้เป็นอาหารเสริมพวกน้ำหมัก นะครับไม่ว่าจะเป็นฉีดพ่นทางใบหรือว่าผสมรดนะครับอันนี้สามารถรดได้ทุกวันนะครับพวกน้ำหมักเนาะฮอร์โมนนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ มาดูสลัดมิกซ์นะครับอายุสามสิบห้าวันนะอีกสิบวันก็จะได้เก็บแล้วนะครับนี่อันนี้เป็น Red Cos หรือเปล่านี่แหละครับแต่ก็ไม่ไม่แน่ใจว่า คอสหรือเปล่าเนาะเพราะว่าใบจะมีลักษณะหยัก ตัวนี้ ตัวนี้เป็น Green Oak นะครับสามารถโตได้อีกเนาะ ดูพุ่มนะครับ Red Cos อันนี้น่าจะเป็น Red Bow นะครับหรือว่า Red Red Oak นี่แหละ นะครับ ก็แปลงหนึ่งก็ปลูกสลับสีกันก็สวยดีครับผมเป็นพุ่ม รออีกสิบห้าวันน่าจะโตกว่านี้นะครับแต่ผมจะถ่ายรูปลงให้ดูใน เพจนะครับว่าเขาจะโตได้พุ่มขนาดไหนอันนี้ Green Oak อุ้ยกรอบมาก นี่ครับดูใบเนาะ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีก พวกนี้น่าจะเป็น Red Ball Red Bull นะครับน่าไม่น่าใช่ Red Oak หรอกเพราะว่าใบจะลักษณะยาวเนาะ กรีนโบก็มีบ้างมี Red Coral นะครับนี่ Red Coral มันสีอาจจะกลืนกับดินหน่อยครับ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับ อายุสามสิบ สามสิบห้าวันครับ สวยดีนะครับผม โอเคครับ ครับผมเป็นไงบ้างนะครับสำหรับสลัดมิกก็ อ่าปลูกได้ไม่ยากเลยนะครับก็ดีนะครับผมว่าเป็นผลดีซะด้วยซ้ำที่เราปลูกแปลงเดียวเราได้กินสลัดหลายๆชนิดนะครับก็ การดูแล ก็ดูแล <laughs> เหมือนกันเลยนะครับก็โตดีนะครับ อันนี้อายุประมาณสามสิบห้าวันนะครับเหลืออีกสิบวันถึงจะเก็บผลผลิตนะครับดูก็โตขนาดนี้นะครับครับผมสลัดสลัดมิกนะครับก็เหมือนสลัดทั่วไปนะครับเพาะกล้าสิบห้าวันนับจากวันลงเมล็ดนะครับแล้วก็ย้ายลงมาปลูก ตอนอายุสิบห้าวันให้ปุ๋ยรอบแรก นับตั้งแต่ ย้ายลงปลูกหนึ่งอาทิตย์ ครับผมพอให้ปุ๋ย หนึ่งอาทิตย์แล้วผมก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยอีกเลยเพราะว่าปุ๋ยคอกผมหมดผมก็เลย เหลืออยู่นิดนึงก็เลยเอาไปอ่าแช่น้ำนะครับปุ๋ยคอกขี้วัวนะแช่น้ำก็ รดให้เป็นปุ๋ยน้ำสังเกตได้ว่าเขาจะโตเร็วมากๆนะครับอันนี้คือสูตรที่ผมใช้อยู่เนาะ เมื่อ วัตถุดิบมันหายากหน้าฝนเมื่อกี้ขี้วัวแห้งหายากมากๆ <laughs> ก็จะใช้พวกฮอร์โมนนมสดมารดด้วยครับผมอ่าส่วนปัญหาที่พบเจอนะครับในการปลูกสลัดแปลงกลางแจ้งนี่ครับก็จะเป็นพวกหนอน หนอนกระทู้หรือว่าหนอนอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมากินใบนะครับทำให้ใบเราเป็นแผลแล้วก็จะเน่าเปื่อยในที่สุด ครับผมก็ผมก็ใช้มีวิธีอยู่อาจจะเป็นคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาบอกกันเนาะเพราะว่าถ้าพูดในคลิปนี้มันก็จะยาวเกินไปนะครับ ครับผมสำหรับ การปลูกสลัดมิกก็จะมีประมาณนี้นะครับลองปลูกดูนะครับหนึ่งหนึ่งแปลงสามารถทานผักสลัดได้ทุกชนิด <laughs> เราไม่ต้องแยกซื้อครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่เนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ